Merry Christmas
โอ้อุบาท
เร็วๆพูดออกมา
อยู่ตรงนี้โดนหมด
ผิดแล้วแล้วใบสุดท้ายที่เหลือ
Merry Christmas ค่ะ
เดี๋ยวดูของใครมาด้วย
เกลลินก็เท่ากับมึงพวกมึงตีกลองไปซะเฮีย
ไข่หนูนี่เรารอใครเนี่ย
รอไอเบล
กี่โมงแล้วเนี่ย
นัดห้าครึ่งตอนนี้ห้าสามสามแล้วไอเบลยังอยู่ในห้องน้ำเบล คนที่ช้าที่สุด มึงแล้วมึงลงไปมึงต้องโดนเต้นนะรู้ไหมเนี่ย
เอ้ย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 
เทศกาลจริงนะแกเนี่ย
มึงถ่ายรูปแท็กมาหน่อย
โอ้โหเจ้าเยอะมาลงคลิป
Merry Christmas
คุณเตยคนเร็ว
หนึ่งสองสาม
ๆโอ้ย
ได้สอง
ไปเอามาของพี่วัน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
มิสเตอร์โดนัทกับหมิว
เฮ้ย
ตอนแรกอะสั่ง
ได้
รอที่อะไรกูอยู่จริง
ของกูของ
ทีเด็ดเจ็ด
อุ้ยมึงมึงน่าจะชอบนะดีใจอ่ะดีใจ
เบลมันกล้องนี้นะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
สองสามหนึ่งสองสามหนึ่งไปแล้วปะ
ไอ้อ้วนเดินตุ้ย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองแต่วันมองกล้องนี้นะ
สารพัดของปุ๊กปิ๊ก
ตักแล้วออกเลยเพราะว่ามัน
ไหนอยากขับคนเดียวสิ
พันต้องมากับอะไรพันต้องมากับอะไร
พันมากับพานเนี่ย
พันมากับลม
แล้วมึงโอ้แล้วสีแดง
โอ้
เราเราเรา
พันเบส
หลายมองกล้องหนึ่งสองสามหนึ่ง
เชี่ยแล้วหนักนะหนัก
กระดาษ
กระดาษ
บี หนึ่งสอง
อ่ะแล้วเมื่อกี้พายของยัง
อะไรอ่ะ
นารี
แล้วทำไมต้องนาลี
นุ้ยไงนุ้ยนารี
อ๋อ
แล้วชื่อรุ่น passion passion ชีรดา
แล้วสีอะไรจ้ะ
สี่ passion มึงจะได้มี passion ต่อในการใช้ชีวิตในปีหน้า
ได้ดีได้ดีได้ดี
ได้กูบอกแล้วว่าดีแล้วเทตา
นี่ โอเค
เมืองก็ให้นี้มึงฟรีๆแบบว่าไม่ต้องเข้าอยู่ในงบ
บัตรเหรอ อุ้ยพาเลทว่ะสีวรรณาค่ะ
ทะเล
อายชัยโดองุ่นโอ้
ซื้อมาแล้ว
สี่วันนาอะไรนะ
ค่ะมาแล้วค่ะนี่ อีตาลเหมือนป้าจริงดีๆทำดีๆอ่ะคุณคุณให้อะไรเพื่อนเดี๋ยว คุณแนะนำหน่อยของคุณอะ
ลูกตาลมากับอะไร เดี๋ยวคุณต้องรอดู
มากับอะไรวะ
มามีกลิ่นบามุน
ยังยัง
ยัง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 
อะไร ลูกตาลมากับลูกกิ้งครับผม
ของคุณอะ
ลูกตาลมากับอะไร เดี๋ยวคุณต้องรอดู ลูกกิ้งไอ้สัส
มองนี่มองนี่มึง เออ
I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high. But I remember days I wonder we were on.